สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮาเองหล้าน้อยสาวลาว นี่ทุกคน มื้อนี้เบิ่ง เบิ่งการแต่งตัวของเฮาแม่น มื้อนี้เฮาพาเข้าป่าทุกคน เฮามาหดต้นไม้ มื้อนี้นะ มาหดต้นไม้อยู่เทิงดง เทิงสวน สวนของเอื้อยทุกคน เอื้อยเฮาเอง อันนี้ทุกคนเฮาหด เฮาหดทิศละเทื่อ มื้อนี้เฮาก็มีโอกาสได้ถ่ายทุกคนเบิ่ง แถวนี้แม่นทางหลังมันยังเป็นป่าอยู่ เฮาบ่ทันได้บุกเบิก บ่ทันได้ถางป่าปานใด มีแต่ว่าเฮามาปลูกกอไผ่ไว้ แล้วเฮามาหด แล้วบัดทางหน้าเดี๋ยวเราถ่ายทุกคนเบิ่ง ทางหน้าจะแปลนกว่านี้ทุกคน แถวนี้ยังเป็นป่าอยู่ บ่ทันได้ถางดีปานใด ทางหน้าล่ะแม่น จะมีต้นบักม่วง ต้นสีดา หลายๆอย่างทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายทุกคนเบิ่งว่ามีต้นใดแด่ แล้วบัดนั้นเราสิไปหดทางหน้า ตอนนี้แม่นเรายังหด ดึงสยางมาหดทางหลังก่อน ว้าทุกคนแดดโคตรร้อนเลย แดดตอนนี้มันสิบเอ็ดโมงแล้วติทุกคน ร้อนร้อนทุกคนตอนนี้ เราก็ได้อบ อบเต็มที่เลย ไปเดี๋ยววันนั้นเราสิถ่ายทุกคนเบิ่งตื่มอีกคน ม่วงต้นนี้ เรามานำเอื้อยนำอ้าย อ้ายเขย เอื้อยไผ่เนาะทุกคน แม่นเพิ่นพากันอยู่ข้างหน้า ตอนนี้เราอยู่ผู้เดียว แล้วก็พ่อเราพร้อม นี่ทุกคนต้นกล้วย ตัวนี้จะเป็นสวนของเอื้อยเรา ต่อไปจะเป็นของอ้าย แล้วก็ของเราแม่นอยู่อยู่สุดท้ายทุกคน เราแม่นมี มีเอื้อยคนหนึ่ง มีอ้ายคนหนึ่ง พอดีสามไอ้น้องเรียนกัน เสียงก็อยากสั่นๆทุกคน เพราะว่ามันเมื่อย ตากแดด ทุกคนเบิ่งตะเวน โคตรร้อนเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราถ่ายอัปเดตให้เบิ่งตื่มอีกได้อทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวไปหดต้นไม้ก่อน ตอนนี้แม่เรามาฮอดเฮือนแล้ว กำลังสิมาเอาบักปี ไปเฮ็ดก้อยป่ากิน นี่
เออก็ยัง
โอ้ยอย่างนะ อึ๊บ เอาสองหน่วยว่ะ บักปีทุกคน อีแม่มีหน่วยหนึ่งแล้วเด้ เจ้าสิเอาอีกว่ะ ถึงบ่ ถ้าบ่ถึงข้อยสิเฮ็ด
เจ้าหันถึงก็ค่อย
อันก็แม่น สูงกว่าหน่อยหนึ่งบ่เอาดอกไอ้ตู้
อุ้ยนี่หน่วยนี่
เอาหน่วยเดียว
หน่วยน้อยก็ได้ที่
ได้บ่
ได้มันสุกหมดแล้ว
ตกลงหัวพอพง
กระดูกว่ะ
กบปลากระดุกนำมีนำ
โอ้ขาแท้มันเย็นเนาะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆจับเอาเอาสิเอา พามาเบิกบักฮุงสุกทุกคน หน่วยบักใหญ่เลยสุกคาต้น ตอนนี้แมน หนึ่งโมงครึ่งแล้ว กินข้าวสวยอีหลี นี่บักฮุงสุก มันบ่เห็นเลยมันเหลื่อมแดด เอาลง
อ่าจะสิหับได้บ่ พอสิต้อยแล้วเจ้าหับ
ต่อยต่อย ต่อยลงมาใส่ปลาหันโลดบ่เป็นบ่บ่เป็นหยังดอก
ไม่กินเด้
ถ้าข่อยสิต่อยไหมเราจะหับ ได้บ่ สิไปหับได้เลย
เรื่องได้ค่ะมันได้
ได้บ่เอ้ย ไม่สละ
เด้อปลายตีนเลย
นี่เห็นบ่บ่บวมเพิ่นโป้ยังแข็งๆอยู่
โอ้เก่งปลอดภัย
ป้าโดนบางไงพอดีเลยหิวข้าวนี่ ปาดกินเลย อยู่ใส่ละอันมักปีกินนี่
อืมพี่ไม่ใช่แบบ
ปาดไปใส่วะ ไป กลับเฮือน ไปซอยบักปีใส่อันใส่ก้อยปลา แม่อยู่เฮือนแม่เฮ็ดก้อยปลาค่ะแต่ยังบ่แล้ว ข้างหน้าเป็นสวนผักทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าเอาสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง
เพื่อเส้นเก็บมือได้หลายจะระวังอย่าพาอย่าพามันเหลือง
นี่ นี่ยังแข็งๆอยู่เลยนี่
แม่นมือได้เขาจะพา เพิ่นน่ะนะ ให้มันเหลืองก่อน
เก็บผักวะ เดี๋ยว เปล่าไว้นี่แหละ ว่าต้องไกลสตอด พาพาทุกคนไปเบิ่งสวนผักแป๊บหนึ่ง
เก็บมาไปเก็บถึงละ
นี่ผักอันนี้กลิ่นแซ่บไหมนี่
เออว่าจะเก็บพักอันนี้แล้วกินพักอันนี้ กินกับหลับตา
อันนี้มัน เบี้ยผักสลัด ผักสะอมสิวะไอตูเอิ้น นี่แม่เก็บไปแล้วตีน้ำหอมเนาะ หอมป้อมผักกาด ผักซีสลัดคน นี่ก็หอมป้อมผักกาดตอนนี้มัน น่าจะเป็นผักบงมื้อเช้านี่หากันมาเก็บไปคั่วกินเลยทุกคนปาดเอาอ่อนอ่อนแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวไม่มีคนกินน้ำเก็บเลย
เอาหุงต้นนะพอได้กินหมาก
ตักออกรถไฟแบบไอ้คือบ่หายตอนทัวร์เนี่ย โอ้ ป้าผมไม่หัวเหรอ มา ก้อยปลา
อ่า บัดนี้เรามาติดตาม หล้าน้อยสาวลาวรดต้นหมากไม้
ตลกจังเนาะ อันนี้เป็นต้นมะม่วงทุกคน
บ่บอกก็รู้
มะม่วงอีหยังล่ะ
<laughs> น่าจะแม่นสามฤดู
สามฤดูวะ
อือฮึ
ปูนต้นนั้นเป็นดอกละ ซูมไหม
บ่เห็น
ซูมได้ปะ เดี๋ยวก็จะได้กินละ
มัน มันย้อนแสงบ่เห็น
บ่เป็นหยัง ตรงนี้กับมะม่วงคือกัน
อันนี้มันหมากม่วงโลเนาะ จื่อได้
โอ้แบบปนกันเลยวะ
มีสองต้นแม่ปั่นให้ต้นหนึ่งแล้วจงไว้ให้น้องต้นหนึ่ง
ได้ต้นเดียวนี่
มีมีลูกสามคนมีหมากม่วงโลสองต้น ละแม่นไผปลูกก่อนผู้นั้นได้
อ้าว
จึงว่าเอื้อยเป็นเอื้อยกกเอื้อยปลูกแล้วต้นหนึ่งยังต้นหนึ่ง อีกสองคน
แต่แปลว่าคอยบ่ได้หรอเป็นลูกหลาน
คันเจ้าปลูกก่อนเจ้าก็ได้
ที่ปลูกยังได้ยังเป็นป่าอยู่เลยคอย
<laughs>
พอบ่ มีข้างหลังจะเป็นต้นอย่าง
ทางนั้นก็ออกแรงงานเนาะ เรากำลัง
เบิ่งงัวเบิ่งคนมา
แบ่งหัวแบ่งสวนกันอยู่
เบิ่งงัวเบิ่งหมา
อันนี้บุฟเฟ่ต์เลยนี่ ซื้อปี้บุฟเฟ่ต์เท่าไหร่พูนี่
บ่มีราคา อันนี้เป็นต้นหมูมี่บ่เห็นบ่
อันนี้แมน แม่นแล้ว
เขาปลูกได้ประมาณหกเดือนแล้ว
เราเริ่มลงหมากไม้ประมาณ
ตอนเดือนหก
ตอนเดือนหกเนาะ แม่นแล้ว
เดือนหกวันที่สิบเอ็ดเขาปลูก
จื่อได้ปานนั้นว่า
ปลูกตอนนี้ฮะ
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ข้างหลังยังเป็นป่าอยู่บ่เขาถ่ายเศร้าเลย
ต้นไม้ยังบ่พอเนาะ ยังต้นไม้เบิดก่อน จงป่าไว้ก่อน
ไปเบิ่งคนออกแรงงานบ่ ถ้าเจ้าอันฟังคนบ่ให้
บ่ บ่ไปดอก จึงไปสมัครน้ำ
หัวต้นนี่ต้นเดียวนี่แหละ
ใช่ แล้วก็เปลี่ยนแถว
นี่เปเปอร์ไม่ได้ถือน้ำเลย
ใส่เบิ่งดู ใส่ปากมัน
นี่ นี่นี่เห็นไหม
ออกแรงงานแบ่งฮั้วแบ่งสวน
ดอกนี่ได้ดอกนี้
อันนั้นส่วนของน้องล่าเนาะยังเป็นป่าดงอยู่ ยังบ่มีทึนเทื่อ
สีดา
สีดา โอ้ มีดอก จงไว้เลยบ่ต้นน้อยๆ
ป้ามีหมาบอกอะไร
โอ้สิได้ได้หย่อนออกติมันต้นน้อยเกินไป
เห็นบ่
อันนี้แมนอยากมาเข้าสวน น้ำพุนี้ อยากไปน้ำมูอ่ะ มีความรู้สึกแนวใดหมู่ไปอะแล้วบ่ได้ไปน้ำหมู่น่ะ ความขี้ดื้อ ขี้ดื้อได้อยู่ผู้เดียว